สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Guztto studio นะครับ วันนี้เราจะมาพามาขึ้นหอคอยของ map เอ่อเป็น map leak อะครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับ classic event นะฮะ ก็เมื่อวานผมได้ลงคลิปนี้ไปแล้ว ก็ใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะฮะ อันแรกจะเกี่ยวกับอัปเดต for the hunt นะครับ คือแบบเป็นจากอันนี้คือแบบ first edition เออ แล้วก็อันนี้จะเป็นหน้าปกมันนะฮะเหลืออีกสองวันสิบหกชั่วโมงเจ็ดนาทียี่สิบห้าวิแต่ตอนนี้เหลือแค่สองชั่วโมงห้าห้าเอ้ยสองวันห้าชั่วโมงแล้วครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอีเวนต์นะครับ สามารถไป search ได้ที่ roblox dot com slash the classic นะฮะ อันนี้จะเป็น map คร่าวๆนะครับ ที่ทางเกมเขาหามาได้นะครับ จะเป็น map แนวเก่าเลยนะครับนี่อันนี้คือ Classic House Roblox เลยครับ แล้วก็แทมโบลีนนี่ก็คลาสสิกเหมือนกันแต่ถ้วยเนี่ยถ้วยไอไอถ้วยตรงเนี้ยไม่น่าจะคลาสสิกนะครับ หรือเปล่า แล้วก็ โอ้โห มีคนบังด้วย อันนี้มี trick กลับมานะครับ มันว่าเขาบอกว่าให้เราหา trick นะครับเอ่ออันนี้ไม่ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรขนาดนั้น อันนี้เป็นแบชก็ไม่มีอะไรขนาดนั้นนะฮะ นี่ก็ผมอธิบายให้ดูหมดแล้ว อย่างบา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 แล้วก็ ต่อไปเราจะมาเริ่มจากเกมแล้วนะฮะ อันนี้จะเป็นเกม Pull a Source Group นะครับ แล้วก็ต่อไป Accent Upload on the Livetopia นะอันนี้ของ Livetopia นะฮะ ก็จะมี Classic Scooter Icon Rig Icon Root Part Classic House เอ่อ Classic Roblox House นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นของ Gunfight Arena Group นะฮะ เป็นเหมือนว่าเป็นภาพนะฮะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย ต่อไปแบบที่หลายคนชอบนะฮะ Toilet Tower Defense นะฮะ เป็นรูปภาพประมาณนี้ ผมจะไม่อธิบายแล้วกัน ก็จะจะอธิบายแค่ตรงนี้ก็คือมีแค่อัปโหลด เอ่อ แล้วก็มีคลาสสิกครับ ฮะ เดี๋ยวนะ เขาขายห้าพันหรืออะไรเนี่ย ต่อไปนะครับจะเป็นแอนิเมชันของคลาสสิกนะฮะ จะเป็นแบบ ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะ ต่อไปจะเป็น map ของ Toilet Tower Defense นะ อันนี้คือในตัว map เหมือนเขาถ่ายหมดเลยนะเนี่ย เนี่ย ดูมีขีดไอแพดแล้วก็มีปุ่มกระโดดด้วย โอเค ต่อไปก็จะเป็น New League Free Item นะฮะ เป็นของฟรีที่น่าจะ confirm แล้วมั้งอ่ะแต่ผมคิดว่าพวกเนี่ยมันต้องมีสักอันแหละ แล้วก็นะฮะ ต่อไปจะเป็น Star Creator Launcher อันนี้สำหรับ สำหรับพวกยูทูบเบอร์หรือเปล่า เพราะมันบอกว่า Star Creator แล้วก็อ่ะ New Game Made by บลาบลาบลานะฮะ แล้วก็มี trick แล้วก็ Leak I made from Dying Empire ก็ประมาณนี้นะ ต่อไปชั้นสามแล้วนะ อันนี้จะเป็น The Hunt Game Glitching นะฮะ ตอนเวลาเราเข้าไปมันก็จะ glitch อย่างนี้นะฮะ อันต่อไป เอ่อ เปลี่ยนจากไข่ที่ลอยอยู่เป็น เอ่อ เปลี่ยนเป็น Happy Home นะฮะ บ้านแห่งความสุข และนี่คือ Roblox Test เอ่อ Roblox หมวกเขา test แล้วก็เดี๋ยวจะอัปโหลดอีกรอบหนึ่ง เขาบอกว่าเขาทำอย่างนี้เพื่อ Egg Hunt มั้ง แล้วก็อันนี้คืออัปโหลด เอ่อ ของที่เขากำลังจะอัปโหลดใน Bed War Group จะมีเพนกวินอันนี้นะคะสองตัวนี้ แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้นะคะ เป็นรูปโค้กเหมือนรูปโค้กเอ่อ Bloxy Cola แล้วก็มี Classic Sauce นะฮะ แล้วต่อไปจะเป็น The Classic Event for Gunfight Arena ก็คือ ก็คือแบบ อืม ก็ตามรูปอะครับ ก็จะมี Roblox Classic X Gunfight Arena แล้วก็ต่อไป The Classic วี ไอ พี เอ่อ เป็นไปได้ที่เราจะสามารถซื้อใน Battle Pass แล้วก็ วี ไอ พี นะฮะ ก็นี่คือไอคอนสำหรับเบสบอลนะครับ เบสบอลอีเวนต์ แล้วนี่คือ leak เกี่ยวกับหน้าปกของอาร์เซนอลนะฮะ อันนี้คือเกี่ยวกับ Bee Swarm Simulator นะฮะ เป็นของใน Bee Swarm แล้วก็ จะมีแบบพวก ticket บาบาบาไปนะฮะ แล้วก็จะมีแบบเอ่อของทั่วไปนะฮะ ชั้นต่อไปก็จะมี pirate dot exe อยู่สองตัวนะฮะ แล้วก็อันนี้เหมือนเป็น Adaptive Tip ป่ะเนี่ยครับ แต่อันนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นโจรสลัดนะฮะ แล้วก็มีหน้าปกเหมือนเดิม แล้วก็รถน่าจะเป็นรถคลาสสิกของ Roblox นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวอะไม่แน่ใจนะฮะ แล้วก็thumbnail ของ Dying Empire นะฮะ โอเค อันนี้อาจจะจบแล้วนะ นี่ครับ เหลือแค่ตรงนี้เนาะ <coughs> แบตของอาร์เซนอลนะ นี่คือแบตทั้งหมดของอาร์เซนอลไม่ไม่ไม่รู้คืออะไร คือแบตทั้งหมดนะฮะ แล้วก็จะมีของ map Dress to Impress นะฮะ ก็ประมาณนี้ map ของ Bee Swarm Simulator นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ map ของ Clip It มัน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 ใช่ map หรือเปล่า แล้วก็ Toilet Defense Simulator เออเออไม่ใช่ Tower Defense Simulator แล้วก็ Clip It ผมไม่แน่ใจว่าเป็น map หรือเปล่านะครับ ต่อไป Tower Defense Simulator แบตดูสวยมากนะ สวยดี โอเค ต่อไปของ Livetopia มีแต่รูปรถนะฮะ แล้วก็ Dragon Adventure ก็ไม่มีอะไรเลย นอกจากอันตรงนี้ อันนี้ก็เขายังไม่ได้ใส่รูปอะครับ ต่อไปเบสบอลก็ทั่วๆไป เบสบอลอ้าชอบมากเลยผมติดเบสบอล มีเพนกวินเยอะมากนะฮะ โอเค แล้วก็มี Easter Egg Hunt สองศูนย์สองสี่ด้วยนะฮะ แล้วก็ต่อไปจะมี เอ่อ Gunfight Arena แบตประมาณนี้นะฮะ Drawing Empire แบตประมาณนี้นะฮะ Rest อ่า Restaurant Tycoon สอง ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีแบตเยอะอยู่ Adaptive Trip ก็มีหน้ายิ้ม มีเบดแบตแบตบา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  The Classic Hub โคตรเยอะเลยนะฮะ โอเคก็คลิปวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ อย่าลืมกินบักซี่โคลาก่อนที่จะไปนอนด้วย จะทำให้ฟันไม่ผุนะครับทุกคน บ๊ายบาย